คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกับเซียนนอกตะข่ายอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอล AFF มิตซูบิชิ อิเลคทริค คัพ 2022 ในรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับ ระหว่างอินโดนีเซียกับเวียดนาม ในเวลา 16:30 น.เย็นวันนี้นะครับ ที่สนามสตาดิโอนเกอรัง บังกาโนครับ เรามาดูทาง ฝั่งเจ้าบ้านครับ อินโดนีเซียนี่เป็นรองแชมป์เก่านะครับ รองแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน 2020 ที่บุกไปชนะฟิลิปปินส์ด้วย 2 ประตูครับ จากเคนดี้สุริสตยาวันกับมาเซลิโน เฟอร์ดินานด์ใน AFF มิตซูบิชิ อิเลคทริค คัพ 2022 รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายที่ผ่านมาครับทำให้คว้าเพิ่มเป็น 10 คะแนน พร้อมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะรองแชมป์กลุ่ม A นะครับ แมตช์นี้ครับโค้ชชาวเกาหลีใต้ ชินแทยงไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษใดๆทั้งสิ้น เต็มกราฟครับสำหรับนัดนี้ของอินโดนีเซียสู้เต็มที่แน่นอนเพื่อจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับคู่ที่จะเตะวันพรุ่งนี้ครับต้องรอชมให้ดีว่าใครเตะนะครับนัดนี้ก็ยังเป็นนัดแรกกันอยู่นะครับส่วนนัดพรุ่งของวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวรอติดตามวันพรุ่งนี้ครับว่าจะมี ทีมไหนลงสนามกันบ้างนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนครับ เวียดนามครับแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนครับ2สมัยครับเปิดลังรัวมาเลเซียเลยครับ ด้วยประตูของเหงียนเทียนลิน เจินงอกวางและอีกลูกนี้ครับจากโอนโกลครับ ทำให้เก็บเพิ่มเป็น10คะแนนคว้าแชมป์กลุ่ม B มาครอบครองได้ครับแมตช์นี้โค้ชเกาหลีใต้ปาร์คฮังซอ เพียงแค่ต้องทดสอบความฟิตของเหงียนเทียนลินครับ กับเหงียนวันตวน เหงียนเทียนลินนี่เจ็บนะครับเมื่อนัดที่แล้วกับเหงียนวันตวนนะครับ ก็มาดูทัศนะกันต่อไปเลยครับ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน 2022 ครับ รอบตัดเชือกนัดแรกนะครับอันนี้เป็นนัดแรกครับจะเล่นเย่าเยือนกันนะครับ ระหว่างอินโดนีเซีย นะครับกับเวียดนาม อินโดนีเซียฟอร์มระยะหลังในอาเซียนครับก็ถือว่ายังเล่นได้เยี่ยมครับโดยการกลับมาชนะในเกมล่าสุดทำให้คว้าชัยรวม3ใน4เกม รอบแบ่งกลุ่ม และไม่แพ้ใครเลยครับจากการลงสนาม4นัดที่ผ่านมา และมาดูทางด้านเวียดนามครับฟอร์มระยะหลังในทุกรายการครับกลับมาคลำเป้าครับ เจอกับการกลับมากำชัยในเกมล่าสุด ทำให้เก็บชัยรวม3ใน4เกมรอบแบ่งกลุ่มเหมือนกันครับ ไม่แพ้จากการลงสนาม4นัดที่ผ่านมาเหมือนกันด้วยอีกครับ แมตช์นี้ครับอินโดนีเซียกำลังห้าวเลยครับกำลังแบบว่าคึกคะนองมาก ยังรักษาความได้เปรียบคือเล่นในบ้าน วันนี้อินโดนีเซียจัดเต็มแน่นอนครับ ครับเซียนนอกอตข่ายก็ยังมองว่าอินโดนีเซียได้เปรียบมากครับใครเข้าไปเล่นในอินโดนีเซียนี่ โอ้โหสุดยอดแน่นอนสนามของอินโดนีเซียนะครับ ก็คิดว่า ใครได้เปรียบก่อนหรือว่าได้ประตูก่อนเนี่ยต้องชนะ แต่งานนี้เซียนนอกตะข่ายขอฟันธงว่าเสมอครับ สำหรับคลิปนี้ครับเซียนนอกตะข่าย ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ